ลองติดตั้งอยู่ใส่บ่ได้เพราะว่ามอเตอร์มัน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องอัดถ่านของ KHOKBAWA นะครับ จากประสบการณ์ที่เรา ไปส่งเตาขายเตาให้ลูกค้า ลูกค้าบางท่านซื้อเครื่องอัดถ่านมาแต่ใช้งานไม่ได้เนื่องจากว่ามอเตอร์ขนาดใหญ่ 5 แรงหรือว่า 7.5 แรงที่กินกระแสสูงๆ พอมาใช้งานก็ไม่สามารถใช้งานได้ ของเราจึงออกแบบให้ใช้มอเตอร์ชนิดพิเศษที่กินกระแสใช้สำหรับหม้อ 5 แอมป์ได้ กระแส peak ไม่เกิน 10 แอมป์ 11 แอมป์ก็คือใช้ไฟ 5 แอมป์ได้ครับ หรือว่าใช้ไฟโซลาร์เซลล์ได้ครับ เราใช้วงจรควบคุมพิเศษก็คือสามารถควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้ครับ มอเตอร์จะหมุนด้วยความเร็วแล้วก็มีแรง หรือว่าเราจะให้มอเตอร์หมุนด้วย ความเร็วช้าลงแต่แรงของมอเตอร์ยังอยู่ที่เหมือนเดิมครับ ครับนี่ครับคือกระแสของมอเตอร์ก็คือจะ run สูงสุด peak คือประมาณ10 กว่าแอมป์แล้วก็ไหลลงมาอยู่ที่ต่ำกว่า 10 แอมป์ครับ มอเตอร์ขนาด 3 แรงนะครับ ตัวนี้สามารถควบคุมความเร็วได้ครับผม ถ่านอัดแท่งที่อัดออกมาก็มีคุณภาพนะครับ
เพราะว่า
ดูลักษณะของถ่านก็คือแน่นครับ
เพราะว่าเตารุ่นใดได้หมด
ถ่านอัดแท่งที่อัดออกมาก็คือ
เท่ใด แล้วก็สามารถโชว์พร้อม
ใช้เหมือนเครื่องใหญ่ๆทั่วไปได้ครับ ถ่านอัดแท่งที่อัดมาถ้าลูกค้ามีเตา เผาถ่านของ KHOKBAWA นะครับ สามารถนำเอาไปอบในเตาอบของเราได้เลยครับ ไม่ต้องเอาไปตากแดด ถ้าตากแดดคุณภาพอาจจะสู้เตาอบเราไม่ได้เนื่องจากว่าเตาอบเราเนี่ยเวลาอบ จะไล่ความชื้นได้ดีถ่านที่ออกมาจะมีคุณภาพสูงครับ ครับ ถ้ามี ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ เครื่องอัดถ่านของ KHOKBAWA ติดต่อมาที่ Facebook และเบอร์โทรที่ระบุ ท้ายคลิปนี้นะครับ